ชวนพวกคุณต่อได้เลย
ประธานหยวนทำอะไรน่ะข้างนอกมันหนาวนะ
เออ
ประธานหยวนทำไมประธานเจียงถึงเรียกเสี่ยวหยวนว่าประธานหยวนน่ะ
อ่า เออเออ
<laughs>
เออ ประธานเจียงเขาเป็นคนชอบขี้เล่นนะ
ใช่
<laughs> เขาสนุก
ประธานเจียงของเราน่ะชอบให้เล่นบทบาทประธานจอมเผด็จการ
<laughs> ชอบ
นะ ประธานเจียง
ใช่ค่ะ ฉันชอบเล่นบทบาทแบบนี้กับประธานหยวนของเรา
<laughs> เห็นไหมเห็นไหม
เนอะ
อ๋อ
ขอโทษนะเจ็บหรือเปล่า
อ๋อ เธอไม่รู้หรือไงว่าตรงนี้ของฉันมี เบาหน่อยไม่ได้หรือไง
ทำไมมือนายเย็นขนาดนี้ล่ะเสื้อคลุมนายอยู่ไหน
อยู่ด้านในตู้เสื้อผ้า
นายรอฉันเดี๋ยวนะ
ดูแลพวกเขาสองคนดีจังเลยอะ
แต่พวกเขาขี้เล่น
ไม่สำคัญหรอกครับพวกคุณเชิญต่อได้เลย เฮ้ย ประธานเจียง ผมหยิบเอง
ทำไมถึงมีแต่สูทล่ะ
กินข้าวเถอะ
ได้
หมอบอกว่าแผลฉันไม่เป็นไรแล้วพรุ่งนี้ฉันจะเริ่มไปทำงาน
อ๋อ
กินข้าวเถอะ
ได้
อ่ะ กินอันนี้นะอันนี้อร่อยอ่ะ เธอลองชิมนะ
อ๋อ นายก็กินสิ
อืม
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。